เนี่ยครับไอพลเพื่อนผมเมียมันชื่อแตน ตี 3ก็รู้คนพักแล้วครับ พลคือผู้ชายคนเดียวที่ผมชวนตีป้อมเท่าไหร่แม่งก็ไม่ยอมไป
ไปไปไปมึงจะไปไหนก็ไปไป
ไล่กูอีก
เกะกะ
ไปพลตีป้อมกัน เฮ้ยพลไปตีป้อมกัน ไปพล ไปตีป้อมกัน โหพลรอนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ ไป ไปตีป้อมกันเถอะ ไปพล พล ไปตีป้อมกัน โอ้โหรอนานเนี่ย ไปพล ไปตีป้อมกัน
เฮ้ยอะไรมันจริงจังวะ
เอ้าทำไมแค่นี้ต้องหงุดหงิดด้วย
หงุดหงิดนี่แม่งตามกูทั้งวันแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วมึงจะเก็บเศษข้าวโพดทำไมวะ
อ๋อกูจะเก็บไป ทำหัวอาหารไก่บ้านกูอะ
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าเกิดมันเหลือยังไงอะกูว่าจะขายให้ชาวบ้านแถวๆนี้เขาหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อเออแล้วมึงทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนี่มึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เหนื่อยแต่ก็ต้องทำอะ กู มีภาระที่กูต้องรับผิดชอบอยู่อะ
หรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ลองตามดูกูสักวันไหมล่ะ
ไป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  เดี๋ยวกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงทำอะไรบ้าง
เออไป
ไป ไปพลเดี๋ยวกูช่วย
ไป เนี่ย เช้ามากูต้องมาให้อาหารไก่อย่างเงี้ย
อืม
เราพูดให้มัน
ให้กูช่วยไหม
ไม่เป็นไรหรอก เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อ เฮ้ยเพื่อนน้ำมันหมดวะ
ใครเพื่อนมึงวะ
อ้าว มึงจำกูไม่ได้เหรอวะ
เพื่อนยังมีเพื่อนด้วยเหรอ ถ้าไม่อยู่กับท้องอ่ะแล้วก็ไม่ชอบ สมเพชวะ มึงไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย จะไปไหนก็ไปไป กูไม่ช่วยมึงหรอกแม่ง
รอถือว่ากูมา
พล ประจำเดือนเราไม่มา2 เดือนแล้วอะ
เราต้องให้ทำไงอะ เรียนแล้วก็ยังเรียนอยู่เลย
ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม
ต้องรับผิดชอบยังไงอะ เราเองก็ต้องเรียนเงินเราก็ยังไม่มี เรายังไม่พร้อมอะ จะไปไหนก็ไปเลยไป
โอ้ยมาแล้วป่านนี้เนี่ย มาทำไม
ผมขอโทษครับพอดีว่ารถน้ำมันผมหมด ผมเลยมาช้าหน่อยครับ
ฉันไม่รู้ว่าแกหรอกนะน้ำมันหมดหรือไม่หมดอะกลางคืนนอนดึกเหรอ มาทำไม เวลาเนี้ยมาทำไม
ผมขอโทษครับ จะไม่ให้เกิดแบบนี้ครับ
ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งเดียวนะ ถ้าแกมาช้าอย่างนี้นะ ฉันจะไม่ให้แกทำงานละ นี่ฉันเห็นว่าแกมีลูกน้อยนะ ถึงให้แกให้โอกาสแกเนี่ย
ครับผมขอโทษครับจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ
โอเค ตั้งใจทำงานแล้วกัน
ครับผมขอโทษนะครับ เนี่ยนะเว้ย มีลูกก่อนวัยอันควรอ่ะมันก็ลำบากอย่างนี้แหละ แต่ว่าที่กูทำอ่ะ ที่ทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพื่อลูกเพื่อเมียกูหรอวะ กูไม่อยากให้ลูกให้เมียต้องลำบาก แล้วก็ไม่อยากให้ลูกโตมาต้องเป็นแบบกูอ่ะ กูสงสารลูกกู ถ้าเกิดโตมาเป็นแบบกูอ่ะ มันก็จะซ้ำรอยอย่างนี้ไปอ่ะลูกของลูกกูต้องเป็นแบบนี้อีกอ่ะ เป็นมึงมึงจะคิดยังไงวะ แตนออกมาหาพ่อหน่อยดิ
ว่าไงพล
กูก็รู้นะเว้ยว่าสังคมอ่ะเขาคิดยังไงกับกูอ่ะ เขานินทากูว่าอะไรอ่ะ แต่กูก็ไม่แคร์หรอก
คนอย่างมึงมีเพื่อนด้วยเหรอ มึงทำผู้หญิงเขาท้องอ่ะ แล้วก็รับผิดชอบ มึงแม่งไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยวะ จะไปไหนกันไปไปกระจอก
กูมีไปแล้วอ่ะ สิ่งเดียวที่กูทำได้ตอนนี้คือทำให้ลูกกูสบายแล้วก็ อบรมสั่งสอนลูกกูให้ดีที่สุดล่ะ เพื่อที่มันโตไปอ่ะมันจะได้เป็นคนดีแล้วก็ไม่เป็นแบบพ่อมัน นี่แหละสิ่งที่กูคิดอยู่ในตอนเนี้ย แล้วกูต้องทำให้ได้วะ เดชา ตีป้องกัน กูออกละ
มามามา เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม
เออมา
เออกูสงสัยตั้งนานแล้วมึงดูโฆษณาประกันมากไปปะวะ เดี๋ยวกูเล่นเสร็จเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวกูชวน
เออเดี๋ยวซื้อของแป๊บวะ จะซื้อตัวละครใหม่